โครงการประกวดโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านเหล่ายูง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ร้อยเอ็ด เขต หนึ่ง องค์ประกอบที่ หนึ่ง การดำเนินงานส่งเสริมสภานักเรียน และประชาธิปไตยในโรงเรียน การดำเนินงานส่งเสริมสภานักเรียนและประชาธิปไตยในโรงเรียน มุ่งสร้างกลไกการมีส่วนร่วมของนักเรียนอย่างแท้จริง โดยมีการจัดตั้งสภานักเรียนตามระเบียบ ด้วยกระบวนการเลือกตั้งที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ ทุกตำแหน่งมาจากการเลือกตั้งตามหลักประชาธิปไตย เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้บทบาทหน้าที่พลเมืองอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้ โรงเรียนได้กำหนดบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการอย่างชัดเจน เช่น ประธาน รองประธาน และกรรมการฝ่ายต่างๆ พร้อมทั้งส่งเสริมให้ปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมหลากหลาย ทั้งในห้องเรียน ระดับโรงเรียน และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดริเริ่ม และรับผิดชอบร่วมกัน นอกจากนี้ ครูและกลุ่มสาระยังสนับสนุนอย่างใกล้ชิด โดยบูรณาการเข้ากับการเรียนการสอน เช่น การอภิปรายเชิงวิชาการ และการทำโครงงาน ทำให้นักเรียนพัฒนาความรู้ควบคู่ทักษะชีวิต ส่งผลให้สภานักเรียนเป็นทั้งสัญลักษณ์ และกลไกสำคัญในการปลูกฝังพลเมืองที่ดี มีความรับผิดชอบ เคารพกติกา และพร้อมเป็นพลังในการพัฒนาสังคมประชาธิปไตยในอนาคต องค์ประกอบที่ สอง การมีส่วนร่วมของสภานักเรียนในการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียน สภานักเรียนมีบทบาทในการร่วมมือกับฝ่ายบริหารและครูอย่างเป็นระบบ โดยเข้าร่วมประชุม วางแผน ติดตาม และประเมินผลกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งเป็นแกนหลักในการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ครอบคลุมทั้งด้านประชาธิปไตย คุณธรรม จริยธรรม และการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การจัดกิจกรรมวันสำคัญ วันประชาธิปไตย วันต่อต้านการทุจริต โครงการเกษตร และการออม เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในชีวิต ควบคู่ไปกับการจัดอบรม เสวนา และสัมมนา เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประชาธิปไตย สิทธิ หน้าที่ความรับผิดชอบของพลเมือง ตลอดจนการจัดตั้งสภานักเรียนอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ และเสมือนจริง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ในด้านการบริหารจัดการ สภานักเรียนได้บูรณาการหลักธรรมาภิบาลในการทำงาน เช่น ความโปร่งใส การมีส่วนร่วม และความรับผิดชอบ พร้อมทั้งสรุปและรายงานผลกิจกรรม เพื่อเป็นข้อมูลในการพัฒนาต่อเนื่อง และจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ ทั้งในรูปแบบสิ่งพิมพ์ และสื่อออนไลน์ เพื่อเผยแพร่ผลงาน และสร้างการมีส่วนร่วมของครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ส่งผลให้การดำเนินงานของสภานักเรียน มีความเป็นระบบ โปร่งใส และเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาโรงเรียนอย่างรอบด้าน และยั่งยืน องค์ประกอบที่ สาม การสร้างเครือข่ายความร่วมมือของสภานักเรียนกับชุมชน องค์กรภาครัฐ และเอกชน สภานักเรียนได้กำหนดแผนงานและโครงการที่มุ่งสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกอย่างเป็นระบบ โดยประสานงานกับชุมชน องค์กรภาครัฐ และภาคเอกชน เพื่อสนับสนุนทั้งด้านงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และทรัพยากร ทำให้กิจกรรมมีความพร้อมและคุณภาพมากขึ้น ตัวอย่างเช่น โครงการจิตอาสากับชุมชน ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ร่วมมือกับผู้นำชุมชน หน่วยงานท้องถิ่น และภาคประชาสังคม ในการพัฒนาสิ่งแวดล้อม การบำเพ็ญประโยชน์ และการช่วยเหลือผู้ที่ขาดโอกาส ซึ่งไม่เพียงสร้างประโยชน์ต่อชุมชนเท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีให้นักเรียนได้เรียนรู้คุณธรรม จริยธรรม และความรับผิดชอบต่อส่วนรวมอย่างเป็นรูปธรรม การสร้างเครือข่ายดังกล่าว ไม่เพียงสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนเท่านั้น แต่ยังเป็นกลไกสำคัญในการเชื่อมโยงโรงเรียนกับสังคมรอบข้าง และขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ สี่ ผลการปฏิบัติงานของสภานักเรียน สภานักเรียนโรงเรียนบ้านเหล่ายูง ได้ดำเนินโครงการนวัตกรรม บริษัทสร้างการดี ขนมโดนัทจิ๋ว ซึ่งถือเป็น best practice ที่โดดเด่นในการพัฒนาผู้เรียน ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง โดยสภานักเรียนทำหน้าที่เสมือนบริษัทจำลอง ตั้งแต่การวางแผน การผลิต การตลาด การเงิน และการประเมินผล กิจกรรมนี้ไม่เพียงสร้างทักษะอาชีพ แต่ยังปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียนสุจริตทั้ง ห้า ประการ ได้แก่ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ความซื่อสัตย์สุจริต การอยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ ผลการดำเนินงานแสดงให้เห็นว่านักเรียนมีความรับผิดชอบ ทำงานเป็นระบบ และเรียนรู้การทำงานแบบประชาธิปไตยจริง จนเกิดผลสัมฤทธิ์ทางด้านวิชาการ คุณธรรม และทักษะชีวิต นวัตกรรมนี้ยังขยายผลสู่ชุมชน โดยมีการร่วมมือกับผู้ปกครองและท้องถิ่น สนับสนุนด้านวัตถุดิบและการตลาด ผลงานดังกล่าวได้รับการยกย่องว่าเป็นแนวทางการทำงานที่มีนวัตกรรมและความยั่งยืน อีกทั้งยังสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนในระดับเขตพื้นที่ และระดับจังหวัด ผ่านการเผยแพร่ในรูปแบบรายงาน นิทรรศการ และสื่อออนไลน์ ซึ่งสะท้อนถึงความสำเร็จที่เป็นรูปธรรม และสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาโรงเรียนสุจริตอย่างแท้จริง